สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง punnalife อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะฮะ เป็นช่วงสงกรานต์ครับที่เรากลับมาแถวบ้านนะครับ ก็จะมาลองวิ่งดูครับของ Bolt แล้วก็ของ Grab นะครับ ตอนนี้เวลาตอนนี้เวลา เก้าโมงสามสิบเจ็ดนาทีนะครับ เป็นวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นช่วงวันหยุดยาวครับ ก็เลยกลับมาที่โคราชนะครับ ก็เลยจะมาลองดูครับว่าเห็นใน Bolt มีการเปิดรับงานนะครับ แล้วก็ให้สามารถรับงานได้นะฮะ ก็เลยจะมาลองวิ่งดูครับว่าจะมีลูกค้าเยอะไหมนะครับ รายได้ในแต่ละรอบแต่ละเที่ยวเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เพิ่งเปิดงานมาแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงครับ มีลูกค้าเรียกมาแล้วแต่กดรับไม่ทันนะครับ วันที่ สิบสี่ ช่วงสงกรานต์ครับ อาจจะเข้าไปในเมืองแถวเซ็นทรัลนิดนึงครับ จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง มีลูกค้าเยอะขนาดไหน แล้วก็ รายได้ในแต่ละรอบแต่ละเที่ยวจะสูงเท่ากับของที่กรุงเทพหรือเปล่านะครับ หรือว่าราคาต่อรอบ ราคาต่อกิโลอย่างเงี้ยในการเฉลี่ยในค่ารายได้นะครับ จะเท่ากันกับที่กรุงเทพหรือเปล่านะครับ เพิ่งเปิดระบบขึ้นมาครับ เก้าโมงครึ่ง น่าจะมีลูกค้านะครับ แต่ถ้าเริ่มเช้ากว่านี้ก็คิดว่าน่าจะยังไม่มีลูกค้านะครับ ส่วนใหญ่น่าจะเป็นลูกค้าในตัวเมืองหรือเอ่อในมหาลัยอะไรประมาณนี้นะครับ ที่ที่คิดไว้ ก็จะมาลองวิ่งดูครับ เดี๋ยวผมอาจจะวิ่งรับลูกค้าสักคนสองคนดูก่อนนะครับ ว่ารายได้ต่อรอบมันเยอะขนาดไหนนะครับ ถ้าดูแล้วมันไม่คุ้มก็ <laughs> ค่อยว่ากันนะครับ ตอนนี้ผมเปิดทั้ง Grab แล้วก็ Bolt นะครับ อาจจะเปิด lineman มาด้วยอ่ะเปิด lineman ละ มาลองดูกันครับ ว่าจะมีอันไหนเด้งมาก่อน ไป เดี๋ยวไปรอลูกค้าครับถ้าทุกคนมีลูกค้าเรียกมาแล้วนะครับ ตรงแถวจอหอครับ ไปส่งตรงไหนไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับ
ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัย
น่าจะแถวเซ็นทรัล ก็รอบนะ เดี๋ยวอีกน่าจะอีกประมาณ สิบ นาทีครับ ไปถึงลูกค้า เป็นลูกค้าคนแรกนะครับ ดีใจเหมือนกันนะ นึกว่าจะไม่มีลูกค้าละ <laughs> เปิดระบบมาได้ประมาณเกือบ ยี่สิบ นาทีนะครับ เพิ่งมีลูกค้าเรียกมา ไป กำลังไปรับลูกค้าครับ ระยะทาง สี่จุดสอง กิโลครับ เชิญครับ โอเค โทษทีครับ โอเคทุกคนครับ ก็ส่งลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ค่าโดยสารทั้งหมด เจ็ดสิบ บาทนะครับ ระยะทางไม่ไกลมากครับ ประมาณ สาม สาม สี่ กิโลเองนะครับ รอบแรกมาแล้ว เจ็ดสิบ บาทนะครับ หลังจากที่ส่งลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เปิดระบบทิ้งไว้ต่อครับ อาจจะ อ่ะ มีลูกค้าเรียกมาอีก โอ้ย สุดยอดว่ะ เดี๋ยวนะ ตรงเซ็นทรัลจอหอจะไปยังไงวะ ระยะทางไปรับลูกค้าครับ ก็ สองจุดสี่ กิโลเมตรนะครับ ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ แปด นาทีครับ ตรงนี้ไปรับตรงแถวเซ็นทรัลครับ เซ็นทรัลโคราช อ่ะ ส่งเสร็จมีลูกค้าเรียกเลย สุดยอด สุดยอด ถือว่า ถือว่าดีนะ ถือว่ามีลูกค้าเรียกเรื่อยๆนะ ต้องดูว่า <laughs> ทั้งวันครับ จะมีลูกค้าเรียกเยอะขนาดไหนนะครับ เพิ่งผ่านไป ชั่วโมงหนึ่งโอเค ไปที่ โอเคครับทุกคน หลังจากที่ส่งลูกค้าคนที่สองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีลูกค้าคนที่สามเรียกมาทันทีเลยครับ ตรงแถวแยกจอหอนะครับ ไปรับอ๋อน่าจะอีกประมาณ สิบห้า นาทีเลยนะครับ ระยะทาง ห้าจุดเก้า กิโลครับ ไป ลูกค้าคนที่สามแล้ว เร็วเหมือนกันนะ แป๊บแป๊บมีลูกค้าเรียกเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะจัดได้ไหม จะ จะได้เท่าไหร่กันนะครับ เริ่มตั้งแต่ผมเริ่มขับตั้งแต่กี่โมงนะ เก้าโมงกว่ามั้ง นะครับ ต้องขับเข้ามาแถวในเมืองนิดนึงครับ ถ้าอยู่รอบนอกๆเนี่ยอาจจะอาจจะไม่ค่อยมีลูกค้าครับ ตอนนี้ก็ขับในตัวเมืองโคราชครับ แถวเซ็นทรัลแถวจอหอ นะครับ โลตัสจอหอ ใกล้ๆแถวนี้แหละ ค่าโดยสารรอบนี้ที่เห็นในระบบแจ้งมานะครับ หนึ่งร้อยสิบ บาทครับ น่าจะไป ไกลเหมือนกันนะครับ รอบที่แล้วครับเราได้ หกสิบสาม บาทนะครับ ได้ หกสิบสาม บาท ระยะทางมาส่งประมาณ หนึ่งหรือสองกิโลนี่แหละ ไม่ไกลมากนะครับ นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมมาขับรับส่ง ลูกค้าที่โคราชนะครับ มาหลายครั้งแล้วแต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้เปิดระบบไม่ได้ รับลูกค้านะครับ อันนี้เป็นครั้งแรก สิบสี่ เมษายนสงกรานต์ด้วยครับ มาลองดูครับว่า จะคึกคักขนาดไหน หลังจากที่ส่งลูกค้าคนที่สามเสร็จเรียบร้อยครับ ได้ค่าโดยสารทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับ ระยะทางมาส่งประมาณ สิบ กิโลเมตรครับ ก็ตีเฉลี่ยกิโลละ เท่าไหร่ กิโลละ สิบ บาท ประมาณใช้เวลาประมาณ สิบ กว่านาทีนะ เมื่อกี้นี้ฮะ สิบห้า นาที ใช่ อ่ะ มาสรุปการเดินทางครับ ระยะทางทั้งหมดนะครับที่เราใช้รับส่งลูกค้าครับ ตอนนี้ทั้งหมด สี่สิบสี่จุดแปด กิโลเมตรนะครับ ใช้เวลาในการออนไลน์ทั้งหมด หนึ่ง ชั่วโมง ยี่สิบเจ็ด นาทีนะครับ แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองครับอยู่ที่ สิบสองจุดเก้า ครับผม ส่วนใหญ่ผมก็จะอยู่แถว เทอร์มินอล เซ็นทรัล นะครับ แล้วก็ในตัวเมืองตลาด ลานย่าโมครับ ค่าโดยสารทั้งหมดนะครับที่เราได้ในวันนี้นะครับ ตอนนี้รอบแรกนะครับเราได้ เท่าไหร่นะ รอบแรกเราได้อยู่ที่ เจ็ดสิบ บาทนะครับ รอบที่สองเราได้อยู่ที่ หกสิบสาม บาท นะครับ แล้วก็รอบที่สามครับเราได้ที่ หนึ่งร้อยสิบ บาทครับผม รวมกันทั้งหมดตอนนี้ได้ สองร้อยสิบ บาทจุดศูนย์หก สตางค์ นะฮะ ก็เริ่มเห็นตั้งเขาเรียกอะไร ตั้งเล่นน้ำกันแล้วนะครับ ตั้งถังตั้งอะไรเล่นน้ำละ ตรงริมคลอง เอ่อโคราชนะครับ โอเค เดี๋ยวเราอาจจะขับไปสัก นิดนึงครับ ใกล้ๆ เพื่อจะได้มีลูกค้าเรียก ตอนนี้ก็อยู่ตรงแถวลานย่าโมครับ ไป เดี๋ยวถ้ามีลูกค้าเรียกยังไง เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งครับผม โอเคครับทุกคน หลังจากที่ เราส่งลูกค้าคนที่สามเสร็จแล้วนะครับ เราก็ขับมาเรื่อยๆครับ ใน ตัวเมืองโคราช นะครับ แล้วก็มารับลูกค้าคนที่สี่ครับ ตรงแถว Big C Big C ที่อยู่ตรงข้ามกับ Terminal ยี่สิบเอ็ด นะครับ รับเสร็จครับ มาส่งตรงแถวมหาลัย สุรนารีครับ ก็สิบ สิบกว่ากิโล สิบแปด สิบเก้า กิโล นะครับ ได้ค่าโดยสารอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นะครับ ยัง ถือว่าตกประมาณกิโลละ เก้า บาทถึง สิบ บาทนะครับ ก็ระยะทางไกลเหมือนกันครับ ตอนนี้ก็เปิดระบบ หาลูกค้ากลับอยู่ครับ ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าออกมานอกตัวเมือง เยอะเลยนะครับ สิบกว่ากิโล อาจจะวิ่งไปเรื่อยครับ ตรงแถวมหาลัยแล้วก็ เข้าเส้นปักธงชัยครับ สามศูนย์สี่ นะฮะ เผื่อจะมีลูกค้าตรงเซฟวัน หรือว่าตรงบิ๊กซีเอ็กต้า ตรงตรงแยกปักธงชัยนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูครับ ผ่านไปแล้วทั้งหมด สี่ รอบนะครับ รายได้ที่เราได้ตอนนี้นะครับ แป๊บนึงนะ รายได้ที่เราได้ตอนนี้นะครับ รวมทั้งหมดเบ็ดเสร็จนะครับ สามร้อยสามสิบหก จุดหกเจ็ด บาทนะครับ ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา สิบห้านาที นะครับ ไป เดี๋ยวไปดูกันครับ ไปลุ้นกันว่า จะมีลูกค้าเรียกตรงแถวนี้ไหม นะครับ มอสุรนารี วันสงกรานต์วันที่ สิบสี่ เมษายนครับ ไปกันเลย หลังจากขับมา จากตรงแถวมหาลัยนะครับ ก็เข้ามาเส้น สามศูนย์สี่ ครับ ประมาณสัก ห้า กิโลครับ ก็มีลูกค้าครับ น่าจะเป็นตรงแถวเซฟวัน เรียกมานะฮะกำลังไปรับลูกค้าครับ ใช้ระยะทางทั้งหมด สองจุดเจ็ด กิโลครับ ใช้เวลาประมาณ ห้า นาที นะครับผม ไป เดี๋ยวไปรับลูกค้ากันครับ ไปดูว่าเราจะได้ไปที่ไหนกัน นะครับ ค่าโดยสารรอบนี้ครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าบาท ครับจำไม่ได้เหมือนกันไม่ได้ดูรายละเอียดระยะทาง สองจุดเจ็ด กิโล ก็มีลูกค้าเรียกมาเรื่อยๆนะครับ ส่งปุ๊บอาจจะรอประมาณสักห้าหรือสิบนาทีนะครับ ก็มีลูกค้าเรียก สวัสดีครับเชิญครับโอเคครับทุกคนหลังจากที่ส่งลูกค้าคนที่ห้าเสร็จเรียบร้อยครับ ออกตรงไหนให้เนี่ย ไม่เคยมาส่งเหมือนกันได้ค่าโดยสารทั้งหมด แปดสิบเก้า บาทครับ ลูกค้าโอนมาให้ เก้าสิบ บาทนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วทั้งหมด ห้ารอบ ห้า เที่ยวนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องกลับไปที่บ้านแหละนะฮะสรุปการเดินทางกันครับ ระยะทางทั้งหมดนะครับที่เราออนไลน์รับส่งลูกค้าครับ ทั้งหมด แปดสิบห้าจุดสอง กิโลเมตรนะครับ ใช้เวลาในการออนไลน์ทั้งหมด สองชั่วโมง ยี่สิบหก นาทีนะฮะ แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองครับอยู่ที่ สิบสามจุดเจ็ด ครับผม รอบแรกนะครับของการเดินทางเราได้ทั้งหมด เจ็ดสิบ บาทนะครับ รอบที่สองได้อยู่ที่ หกสิบสาม บาทครับ รอบที่สามครับได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ บาทครับผม รอบที่สี่ครับไปส่งมหาลัยสุรนารีครับได้มา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ แล้วก็รอบสุดท้ายครับผมมาส่งตรงสถานีรถไฟนครราชสีมานะฮะ ได้ แปดสิบเก้า บาทครับผม รวมเบ็ดเสร็จนะครับ เราได้อยู่ที่ สี่ร้อยสิบสาม บาทจุดสองห้าสตางค์ครับผมวู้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 เป็นครั้งแรกนะครับที่มาวิ่งรับส่งลูกค้าที่เมืองโคราชนะครับ เมืองย่าโม สำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผิดพลาดมีข้อผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ ฮู้ฮู้